โอ้โหน้องยูโดนโปรยิงอีกแล้ว เกมไว เกมไวเพราะโปรเนี่ย ผมก็โดนโปร โอ้โห โอ้โห ดูมันยิง ดูมันยิง โอ้โห มึงนี่ตื่นเช้ามากนะ กู stream ตี 5:30เนี่ย มึงนี่มันตื่นเช้าจริง เอา ทำไงทีนี้เอา โดนโปรครับ น้องยูก็โดนโปรกันหมดเลย โดนโปรยิงครับ โอ้โห พี่ท่านจำได้นะ ก่อนหน้านี้มีแบบนี้นะ แต่พี่ท่านส่ง report แล้วก็แบนไปแล้วด้วยนะ นะครับ พี่ท่านแบนแล้วคนหนึ่งนะ แล้วไอ้คนที่โดนแบนมันไม่ใช่ rank bronze นะเว้ย มันไม่ใช่ rank bronze น่ะไอ้คนนั้นน่ะ ที่เราส่งไปล่าสุดอะ แบบนี้เลยนะ แต่ไอ้คนนั้นมันเป็นโปร warp ครับ พี่ท่านไม่รู้ว่าโปรมันทำงานยังไงได้บ้างนะ พี่ท่านไม่เคยใช้นะครับ แต่ตัวนั้นมัน warp ยิงใช่ไหม แต่ตัวนี้มันบินยิงครับ โอ้โห มันเล็งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ มันยิงไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้จะมีใครยิงมันบนฟ้าได้ปะวะ ไม่น่าได้อ่ะ นั่นว่ายากว่ะ โอ้ดูมันกด ดูมันกดน้อง ดูมันกดน้อง ทุกคนอย่าลืม report นะครับ ไอ้ตัวนั้นมัน warp เว้ย โปโง่ล่าสุดอะมัน warp เว้ย แต่ตัวนี้มันไม่ได้ warp อะมันบินยิงครับ มันคือคนละโปรกันเหรอวะ ผมเปลี่ยนชื่อเป็นซีโร่ครับ โอเคครับ โอ้โชคดีมากครับที่วันนี้บัตรฟรี GM นะ โอ้ไม่งั้นจะหัวร้อนมากกว่านี้ฮะ โอ้โห โอ้ดูมันบินหาเลยครับ มันบินหาเลยครับ เอามันลงพื้นแล้วทุกคนมันลงพื้นแล้ว มีคนกดไลค์ให้มันด้วย เอาทำไงทีนี้ เอา คนที่ผ่านไหมครับใครจะไปรับ ชิบหายกันพอดี ชิบหายกันพอดี โอเคน้องยังมีคนที่ยังรอดอยู่ครับยังไม่รู้อีหนุ่ยอีเหน่นะครับ มันล่อไป17ตัวเลยนะครับ เหมือนมันจะหลุดแล้วนะครับไม่รู้ว่าโดนแบนหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าโดนแบนคาห้องไว้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ล่วงมาแล้วครับ เกมวงเล็กแล้วครับ ส่วนน้องเอ้ยน้อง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 มายิงมันดิน้อง เฮ้ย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 ข้างบนข้างบนไอคิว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 เอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิเอาหัวมาหน่อยดิมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนพี่จะจับภาพให้ถ้าดู stream อยู่ นี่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 เอามาหน่อยดิเอาหัวมาหน่อยดิ เอาหัวมาหน่อยดิ เอาหัวมาหน่อยดิ เฮ้ยหันขวาหันขวาหน่อย ขวาขวาขวาหันขวาหน่อยดิเออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องสวยแสดงว่าน้องดู stream อยู่ฮะ เอามาหน่อยดิระเบิดมีไหม ปาใส่มาหน่อยดิปาใส่มาหน่อยดิ เอา น้อง น้องกลับมาก่อนน้อง หรือว่าน้องหาเหลี่ยมยิงวะคุณผู้ชม อันนั้นนั่นเห็นหัวไหมนั่นนั่นเห็นหัวอยู่เห็นหัวอยู่ โอ้โทรศัพท์น้องจอเล็กแน่ๆเลย นั่นน่ะเห็นหัวอยู่เห็นหัวอยู่ฮะ เห็นหัวอยู่ น้อง หรือมันโดนแบนใน stream วะ เออนี่ก็ไล่ยิงกัน หรือมันโดนแบนวะ เห็นแน่นอนมุมนี้ เห็นแน่นอนซ้ายมือนี่แหละที่ต้องการนี่แหละ นี่แหละ เออ คนดู40คน นี่แหละที่พี่ต้องการ Thank you มากครับ โอ้